ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านครับขณะนี้ผมได้พาเพื่อนๆมาอย่างเมืองกึมซานนะครับซึ่งเป็นสถานที่บริเวณล้อมรอบบรรยากาศ ที่ประเทศเกาหลีต้องยอมรับว่าอากาศ ร้อนบ้านเขาเท่ากับอากาศหนาวบ้านเรา บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะพาไป ยัง เพื่อนๆที่ กำลังจะไปทำการถอดรหัสชีวิตนี่เฮียเทงครับสวัสดีครับเฮียเทงครับ
สวัสดีครับ
ทำไมครับถึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการถอดรหัสชีวิต
ตอนนี้ในส่วนของอยู่กับบริษัทส่วนหนึ่งในส่วนอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆนะฮะยังเล็กๆอยู่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีน้ำหนักเกินมาตรฐานอยู่เกือบประมาณสัก 7-8 กิโล นั้น วันนี้ได้จังหวะเวลาโอกาสในการถอดรหัสชีวิตก็ลดน้ำหนักรักษาโรคตามสไตล์เกาหลีก็ต้องมาพิสูจน์กันครับ เดี๋ยวเจอกัน10 วัน
ครับก็
ดูความแตกต่าง
ดูความแตกต่างของผู้ร่วมเข้าร่วมโครงการนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปยังห้องนะครับ จัด สัมมนาผู้เข้าร่วมโครงการถอดรหัสชีวิตพิชิต พุง เรามาดูกันนะครับว่าเรามาท้าพิสูจน์กันผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะ เป็นโรคร้าย และพุงจะหายภายใน10 วันได้หรือไม่สวัสดีครับพี่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมทำไมถึงมาเข้าร่วมโครงการถอดรหัสชีวิต พิชิตพุงครับผม
อยากแก้ไขปัญหาสุขภาพร่างกายของตัวเรา แล้วก็ เรื่องน้ำหนักครับ
โอ้ครับผมคุณพี่อะไรครับผม
พี่ชัยครับ
คุณพี่ชัยนะครับอยู่ที่ไหนครับ
ครับ โคราชครับ
อยู่โคราชนะครับมาเข้าร่วมโครงการเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
ครับมาพี่วิชัยมาเข้าร่วมโครงการเป็นครั้งแรกนะครับก็จะมาท้าพิสูจน์กันนะครับว่าผลิตภัณฑ์ Decoding Life ถอดรหัสชีวิตนะครับจะเป็นชีวิตเขาได้หรือไม่นะครับกับโครงการนี้นะครับก็มีผู้เข้าร่วมโครงการเยอะมากนะครับอันนี้เป็นการเข้าร่วมโครงการกับเรานะครับ <coughs> ครับจบรายงาน สวัสดีครับอาจารย์ต่ายก่อนจะจบรายงานอีกนิดนึงนะครับตอนนี้กำลังติดตั้งในระบบสวัสดีครับอาจารย์ต่ายวันนี้เป็นไงบ้างครับผมบรรยากาศยอดเยี่ยมไหมครับ
สวัสดีครับ ก็ตื่นเต้นครับในรอบ10 กว่าปีไม่เคยตื่นเช้า
โอ้โหไม่เคยตื่นเช้าเลย
นี่
เป็น
ต้องมา Decoding Life ตอนนี้ผมตื่นเช้าได้ครับ
โอ้โห โอ้โหเพิ่งตื่นเช้าได้เลยนะสุดๆเลยนะครับ
สุดๆครับ คุณณัฐวุฒิจะรู้ครับว่าถ้าอยู่กรุงเทพยังไงผมก็บ่ายสาม
บ่ายสามเลยนะครับโอ้สุดยอดมากเอาละครับยิ่งเจอเยอะเข้าไปแล้วเจอน้องอีกหนึ่งท่านนะครับกำลังหอบนะครับเครื่องกรองน้ำมานะครับกำลังจะมาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับสวัสดีครับผมทำไมถึงได้เข้ามาร่วมโครงการกับถอดรหัสชีวิตครับผม
อ๋อ ทำไมล่ะคะก็คือรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
โอ้สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเรียนคุณอะไรครับเนี่ย
โจ้ค่ะ
คุณโจนะครับ
ค่ะ
นะครับรู้สึกว่าจะท้วมๆไปนิด
อันนี้ ถือมาไว้ กินกับซุปเปอร์เลน
ได้ยินข่าวเขาว่าซื้อถอดรหัสชีวิตนะครับ Decoding Life นะครับผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์ริมนี้แถมเครื่องกรองน้ำด้วยใช่ไหมครับ
อ่ะแถมค่ะ
โอ้โหแถมด้วยหัวใจดีอะไรขนาดนี้สุดยอดครับอัดนะเยี่ยมเลยนะครับโอ้เยี่ยมเยี่ยม
ยอดไหมคะ
ได้
ไป